เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 27 กรกฎาคม ที่โรงเรียนเมทนีดลจังหวัดขอนแก่น ดร.อรทัย สันติเมทนีดล ผู้อำนวยการโรงเรียนเมทนีดล ได้นำนักเรียนระดับชั้นม.2 และป.6 เดินทางไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ในการแข่งขัน World Robot League 2022 ณ เมืองโกยางประเทศเกาหลีใต้ ระหว่างวันที่ 22-25 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่าทั้งสองคนคว้ารางวัลกลับบ้านได้ทั้งหมด ประกอบด้วยเด็กชายณัฐ นาคบรรพต จิตโต น้องณัฐนักเรียนชั้นม.2 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันหุ่นยนต์โบว์ลิ่งรุ่นซีเนียร์ และเด็กหญิงกันดาริน วงเกษม นักเรียนชั้นป.6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันหุ่นยนต์ปาเป้ารุ่นซีเนียร์ และยังมีอายุน้อยที่สุดในรุ่นการแข่งขัน โดยในวันนี้ได้มีการแสดงความยินดีกับเด็กนักเรียนทั้งสองคน ที่ถือโล่รางวัลตามด้วยหุ่นยนต์โรบอทผ่านขบวนแถวต้อนรับของบรรดาเพื่อนนักเรียนร่วมสถาบัน ที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยการปรบมืออย่างกึกก้อง ทั่วบริเวณโรงเรียน พร้อมทั้งมีการจัดแสดงโชว์การแข่งขันความสามารถของหุ่นยนต์โรบอทของทั้งคู่ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกสาขาที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยมีคณะครูชาวต่างชาติ ชาวไทย นักเรียนและผู้ปกครองร่วมยินดี
ด้วยโรงเรียนเมทนีดลเรานะคะ เราเน้นนะคะให้เด็กของเราเป็นนักนวัตกรค่ะ เพื่อให้เขาเป็น global citizen ที่แท้จริง เพื่อกลับมาช่วยประเทศของเรานะคะ ดังนั้นการที่เมทนีดลเราได้ส่งเสริมนักเรียนของเราค่ะ ตลอดเวลาน่าจะเป็นปีที่ 7 แล้วค่ะ ในด้านของ AI และ Coding นะคะ ตั้งแต่มินตราอยู่ตั้งแต่ป.1 ค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ป.6 แล้วนะคะ ช่วงก่อนหน้านั้นเราก็มีการเตรียมการนะคะ วันนี้เราเห็นผลแล้วค่ะว่าเด็กของเรานะคะได้ เป็นที่ประจักษ์ว่าได้รับรางวัลนะคะ รวมไปถึงรางวัลนี้ยังไม่เท่ากับความปลาบปลื้มใจนะคะ ตั้งแต่ผู้อำนวยการผู้ปกครองนะคะ สมาชิกในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ผอ.หวังว่ารางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่มอบให้กับชาวขอนแก่นเราด้วยค่ะ เพราะว่าจะให้เห็นว่าเราเป็น Smart City จริงๆนะคะ ดังนั้นโรงเรียนก็ต้องตอบรับนะคะ ในเรื่องของความพร้อมให้กับนักเรียนของเราค่ะดังนั้นเด็กๆของเรานะคะ เตรียมความพร้อมมาเป็นเดือน ก่อนหน้านั้นเด็กเราแข่งแบบออนไลน์นะคะ ด้วยสถานการณ์ ฉุกเฉิน ดังนั้นเราก็เลยได้จัดเป็นออนไลน์ แข่งกันระหว่างในประเทศก่อนนะคะ แล้วเด็กเราชนะเลิศค่ะอันดับหนึ่ง และก็ได้เข้าไปใน World League ค่ะ ใน World League รอบนี้เราได้ไปที่เกาหลีใต้ค่ะ
ก็กดดันอยู่นะคะ แต่ว่าหนูก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องฝึกซ้อมเยอะมากเลยค่ะ ในการไปคว้ารางวัลครั้งนี้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกประเภทหุ่นยนต์ปาเป้า
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหุ่นยนต์นี้นะคะ ได้ใช้ทั้งดวงแล้วก็ได้ใช้ทั้งการฝึกซ้อมที่ต้องใช้อะค่ะ ก็ได้ใช้ความแม่นยำในการเล็งด้วยค่ะ เตรียมตัวนานค่ะ เตรียมตัว ตั้งแต่รู้ว่าจะแข่งก็เตรียมตัวอย่างหนัก
ผมก็พยายามคิดให้ได้ตรงโจทย์ที่สุดฮะ ให้มันเหมาะสม ลองผิดลองถูกมาเยอะฮะ ต้องดีไซน์อย่างแรกมาเอาบางทีไม่ผ่านบ้างก็เลยต้องเปลี่ยนบ้าง ปรับแรงเพิ่มขึ้นนิดหน่อยบ้าง ผู้แนะนำก็จะมี อาจารย์ทั้งสองคนนะฮะ อาจารย์ แอน กับอาจารย์ออฟครับ ความรู้สึกผมตอนนั้นคือผมโหดีใจมาก ดีใจจนแบบ เต้น ดุกดิกดุกดิกไปมาเลยฮะ โหทำไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ยากมากครับ เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วย ความสนุกคงจะเป็นทำสิ่งที่มันทำให้รู้สึกง่ายมั้งครับ